ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปัน2สูตรสมุนไพรโบราณแก้อาการน้ำกัดเท้า เท้าเปื่อยฮ่องกงฟู๊ด เท้ามีอาการคันติดเชื้อรา2สูตรนี้ก็ใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ ค่ะถ้าหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับยายแต้วครัวคำโตโตด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับสูตรแรกก็จะมีดังนี้เหล้าขาวหรือว่าเหล้า40 ดีกรีใบพลูที่ใช้กินหมากมีขายตามร้านขายหมากทั่วไป หรือถ้าหากบ้านไหนมีค้างใบพลูหรือว่าปลูกไว้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ สรรพคุณของใบพลูก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หรือถ้าหากหาใบพลูไม่ได้ก็ใช้ใบฟ้าทะลายโจรแทนได้ค่ะ อันดับแรกเลยก็นำใบพลูไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็มาซับให้แห้ง ถ้าหากขั้วของใบพลูมีความช้ำแบบนี้เราก็ตัดออก แล้วไปซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการโขลก แล้วนำมาโขลก โขลกก็ให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่กล่องหรือภาชนะที่ปิดสนิท แล้วก็เติมเหล้าขาวลงไป คนให้เข้ากันเหล้าขาวก็ให้ท่วมใบพลูขึ้นมาเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ แล้วนำฝาที่ปิดสนิทมาปิดไว้จะหมักไว้แบบนี้ขั้นต่ำ8 ชั่วโมงหรือว่า1 คืน เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นฉุนจากใบพลูออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ วิธีใช้ก็ใช้สำลีชุบแล้วไปทาบริเวณที่คันหรือว่าบริเวณที่ติดเชื้อ ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะคะ คันเมื่อไหร่ก็ทาได้เมื่อนั้น สำหรับสูตรนี้ยังใช้ทาผิวหนังที่ติดเชื้อราได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรที่2ค่ะ สูตรนี้ก็ไว้สำหรับล้างเท้า หรือว่าแช่เท้าหลังจากที่เราลุยน้ำหรือว่าแช่น้ำเป็นเวลานานๆ บางทีก็จะเกิดเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ สูตรนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีข่าเลือกเอาที่ข่าที่แก่จัดๆหน่อยนะคะ สรรพคุณของข่าก็จะช่วยยับยั้งเชื้อรา ก่อนที่จะนำมาหั่นก็อย่าลืมไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็มาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ แล้วก็มะกรูด มะกรูดก็จะมีกรดอ่อนๆ ก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็จะให้เท้าเรานุ่มอีกด้วยนะคะ เกลือป่นก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็จะช่วยให้สมานแผล การแช่เท้า1ครั้งก็จะใช้มะกรูด1ลูก ถ้าหากบ้านไหนมีเยอะจะใช้2ลูกหรือ3ลูกก็ได้ค่ะ ตามด้วยข่าแก่1หัว ความยาวของข่าก็ประมาณ4นิ้ว หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็นำมาทุบ ตัวยาที่อยู่ในข่าจะได้ออกมาได้มากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ถังหรือว่าใส่ภาชนะที่เราจะแช่เท้า ทั้งข่าและก็มะกรูด รวมทั้งเกลือป่นด้วยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปให้ท่วมข่าและก็มะกรูด คนให้เกลือละลายแล้วแช่ในน้ำร้อนแบบนี้ประมาณ 3-4 นาที เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดหรือว่าให้ตัวยาจากข่าออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ และก่อนที่จะนำเท้าลงไปแช่ก็เติมน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นลงไปให้อุณหภูมิอุ่นมานิดนึงค่ะ เติมน้ำให้ท่วมหลังเท้าหรือว่าให้ท่วมบริเวณที่เราแช่น้ำได้เลยค่ะ ถ้าหากเติมน้ำเยอะก็เพิ่มปริมาณของข่าแล้วก็มะกรูดได้นะคะ และช่วงเวลาที่เราแช่น้ำอยู่ก็สามารถนำมะกรูดและข่ามาขัดเท้าเบาๆ วิธีนี้ก็จะช่วยขัดคลี่ไขได้ด้วยค่ะ ใช้เวลาแช่ที่ประมาณ 10-15 นาทีแล้วมาซับให้แห้ง แล้วทาแป้งที่เท้าต่อเพื่อความสบายเท้า วิธีนี้ก็จะช่วยยับยั้งแล้วก็หลีกเลี่ยงการเป็นโรคน้ำกัดเท้าได้แล้วค่ะ ก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ